แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตีสนิทติดเปี๊ยะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้เจอกันแต่เช้าค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้ป้าเล็กพลาดนะคะ ไปธุระก็เลยอัปเดตเช้า วันนี้อัปเดตไวค่ะ แต่เช้าเลยนะคะ วันนี้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องนะคะ ห้ามพลาดนะคะ แปดโมงสี่สิบห้า รายการตีสนิทติดเปี๊ยะค่ะ วันพฤหัสบดี เตรียมไป ตีสนิทติดเปี๊ยะกับลีโออธิปในห้องข่าวบันเทิง ห้องข่าว แปดโมงสี่สิบห้า ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ห้องข่าวบันเทิง และติดตามชมเวอร์ชั่นเต็มๆ จุใจได้ทุก ได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกาทาง Facebook ห้องข่าวบันเทิงนี่นะคะแม่ๆ แล้วก็รายการที่สองนะคะ ก็จะเป็นรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะ รายการโต๊ะหนูแหม่ม สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นรายการสดนะคะ ไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สิบเอ็ดนาฬิการายการโต๊ะหนูแหม่มแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเตรียมตัวรอได้เลยค่ะ สองรายการนะคะ แปดโมงสี่สิบห้า ตีสนิทติดเปี๊ยะ สิบเอ็ดนาฬิการายการโต๊ะพี่หนูแหม่มค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะป้าเล็กจะมาอัปเดตนี่เนาะคิวงานของน้องนะคะ เดือนมกรานะคะ เอ้ยไม่ใช่ เดือนกุมภากับเดือนมีนานะคะ ที่เป็นคิวงานล่วงหน้านะคะ ก็คลิปนี้ขอแค่สองรายการก่อนนะคะ แปดโมงสี่สิบห้า ตีสนิทติดเปี๊ยะ สิบเอ็ดนาฬิกาโต๊ะหนูแหม่มค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ หากผิดพลาดประการใดป้าเล็กก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook น้องลีโอนะคะ แล้วก็ Facebook แม่เพนแม่น้องลีโอไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไปก่อนละค่ะ